เรื่องราวของเทพนิกากำลังจะใกล้เปิดเผยในตอนหน้านี้ครับก็เป็นการเปิดเผยข้อมูลจากผู้ใกล้ชิดแล้วก็สนิทกับอาจารย์โอดาคนหนึ่งเลยละครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA CHANNEL ครับผมคลิปนี้ครับเราจะมีข่าวอัปเดตก่อนตอนที่ 1035 จะมานะครับก็พอดีเพจ TLK เนี่ยเขามีการโพสต์ไว้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเพจ TLK ด้วยนะครับก็มีข้อมูลออกมาครับว่าในรายการวิทยุหนึ่งนี้ครับคุณอาคาชิยะซัมมาที่เป็นดาราตลกนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของอาจารย์โอดาคนหนึ่งด้วยนะครับเขาได้มีการบอกว่าพอเขาอ่านวันพีซเล่มล่าสุดเนี่ยที่มีการพูดถึงเรื่องราวของเทพพระอาทิตย์นิกานะครับเขาก็เลยสงสัยว่าเทพพระอาทิตย์นิกาที่ว่าเนี่ยมีต้นแบบมาจากตัวคุณซัมมะเองหรือเปล่าครับคุณซัมมะก็เลยด้วยความสงสัยครับมีการไลน์ไปถามอาจารย์โอดานะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับแต่อาจารย์โอดาก็บอกว่าอ๋อไม่ใช่หรอกไม่เกี่ยวกับแกหรอกแกไม่ได้เป็นต้นแบบของนิกาอะไรหรอกนะแต่เดี๋ยวตอนหน้าเนี่ยเราก็ได้เห็นหน้าเทพนิกาแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับผมเป็นข้อความของอาจารย์โอดาที่คุณซัมมะเนี่ยเขาเปิดเผยออกมาครับด้วยคำพูดลักษณะนี้ครับทำให้คนเข้าใจว่าไอตอนหน้าหรือว่าตอน 1035 ที่กำลังจะมาถึงนะครับอาจจะมีการเปิดเผยใบหน้าของเทพนิกะนะครับเปิดเผยเรื่องราวของเทพนิกะก็เป็นได้ครับโดยเรื่องราวของเทพนิกะสั้นๆที่มีการเปิดเผยข้อมูลมานะครับมีความเชื่อว่าจะเป็นผู้ที่จะมาปลดปล่อยทาสนะครับมีความเชื่อว่าจะเป็นผู้ที่จะมอบความสุขมอบรอยยิ้มให้กับพวกทาสอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนั้นครับจริงๆแล้วก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะสำหรับเทพนิกานะครับเพราะว่ามันก็มีการเชื่อมโยงอะไรหลายๆอย่างนะครับว่าเทพนิกาเนี่ยจะเป็นจอยบอยหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นคนที่มีอุดมการณ์เดียวกับจอยบอยอะไรหรือเปล่าอย่างนี้นะครับก็ถ้ามีข้อมูลออกมานี้ครับก็เรื่องราวของเทพนิกาเนี่ยก็ใกล้จะเปิดเผยแล้วนั่นเองครับแต่สำหรับการที่ตีความว่าตอนหน้าตอน 1035 เนี่ยจะมีเทพนิกาโผล่หน้ามาจริงไหมนะครับหรือว่าจะได้มีข้อมูลเพิ่มเติมไหมเนี่ยใจผมนะผมรู้สึกว่าถ้าอาจารย์โอดาพูดเองเนี่ยไม่ค่อยอยากจะให้เครดิตสักเท่าไหร่นะเพราะอาจารย์โอดานี่คือเป็นประเภทแบบผัดวันประกันพรุ่งตลอดนะ อะไรที่เขามีเรียกว่าไงมีการวางเวลามีการระบุวันเวลาอะไรมาเงี้ยไม่ค่อยจะได้ตรงตามตารางเวลาอะไรที่เขาบอกมาสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวบอกว่าวันพีชจบ5ปีบ้างนี่ก็5ปีมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะเดี๋ยวบอกว่าแชงค์จะเคลื่อนวงเคลื่อนไหวอะไรบ้างนะครับในเนื้อเรื่องหลักเนี่ยก็ไม่มีการกล่าวอะไรถึงแชงค์เลยนะเดี๋ยวไหนบอกว่าจะมีอะไรบางอย่างนะครับเกิดขึ้นกับวีวีซาโบแฮนค็อกนะครับเขาก็ลืมไปเลยนะครับแล้วก็ปล่อย story ตรงนี้ทิ้งๆขว้างๆไปเลยนะครับแต่คือเรื่องราวของเทพนิกาความลับของเทพนิกาเนี่ยยังไงมันก็ต้องถูกเปิดเผยมาอยู่แล้วครับผมเพียงแค่ว่ามันจะเปิดเผยออกมาจะช้าหรือเร็วแค่นั้นเองครับผมแต่ที่ผมจะสื่อคือผมไม่อยากจะให้เครดิตอาจารย์ด่าเรื่องวันเวลานะที่เขาบอกว่าตอนหน้าเดี๋ยวก็ได้รู้แล้วเนี่ย ไอตอนหน้าของเขาแม่งก็ไม่รู้ว่าตอนไหนนะไม่รู้แบบอีก 2-3 ตอนข้างหน้าหรืออีก 5-6 ตอนข้างหน้าอะไรอย่างงี้นะตลกดีนะเจ้าด่านะก็ใกล้ขึ้นไปอีกก้าวนึงแล้วครับสำหรับการที่เราจะได้รู้เรื่องราวของเทพนิกาหรือว่าเทพพระอาทิตย์ดีมากขึ้นครับก็มาอัปเดตข่าวสั้นๆให้กับผมก่อนที่ตอนที่ 1035 จะมานะครับใครหลายคนก็คงแบบรอข้อมูลตรงนี้อยู่นะเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วมันงดนะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับ ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ